เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BOOMZA Game Mob นะครับ ก็วันนี้มา เล่นเกมนะครับ เกม อะไรวะ เกมไอ้ยังไงอะที่มัน วิ่งอะ นี่เริ่มมาเลยนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ เดี๋ยว เย้ยก้าวขาก้าวขา เงียบ เยอะ เยอะ เอ้ยตาย ชิบหาย เยอะ เราจะวิ่งไปให้ถึง 20 เมตรครับ ยืดยืด เยื่อ ไม่ได้เลย เดี๋ยวลองใหม่ ชี้ เชื่อได้ หัวแตก เยอะ อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย 9 10 11 12ไม่ใช่ 9 9สิครับ 10 11อ้าว หลับตาย ตายอีกแล้ว ชิบ20 เมตรเอ้ย ตายอีกแล้ว ยืดค่อยๆค่อยๆค่อยๆยืด ค่อยเกินไป ยืดกดแต่เจ้านี่ กดแต่จะเก็บกดแต่ตัวนี้นะครับ สำหรับผมนะครับกดแต่ตัวนี้ อยากลองเล่นมั้ง ตายพลังนี้ เฮียตายอีกแล้ว ชึบ เราจะต้องไปให้ได้ เดี๋ยว ชึบ เดี๋ยวไม่ใช่นี่ ยกขึ้นยกขึ้นเอ้ยไม่ใช่ เยอะ เชื่อ เดี๋ยว ตายอีกแล้ว ชิบหาย ชิบ ลบเลย เย้ย เอาให้ถึง10 เมตรก็พอแล้วมั้ง เยอะ หัวแตก อ้าวชิบหาย ตาย ตายอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องมีสเต็ปนะครับ ตัวนี้ด้วย ยืด ไม่ จึบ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  ชิบหาย เดินถอยหน้าเดินหน้าไปสิ ถอยหลังมาทำไมอ่ะ มันยังงัดตีนได้อยู่ ขยับได้ เฮ้ย โอ้ยหัวแตกเลย เอาเดี๋ยว ชิบหาย เชื่อ อ้าว เราจะไปถึงให้มัน10 เมตรไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ้าว ขาเดี๋ยว ชิบหาย พัง เดี๋ยว เราต้องมีแบบ ชืด ไม่ What the fuck อะไรฟ้า เฮ้ย ไม่ ทำไงวะ เอ้ย ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว เดินหน้าเดินหน้า เฮ้ย ลากมาอย่างนี้ไม่ เราต้องเร็วๆครับเร็วๆ เอาเดี๋ยว เร็วเกินไป เราต้อง เฮ้ยเดี๋ยวลากขึ้นเดี๋ยว จืดจืด เหี้ย ไม่ใช่ไม่ได้เดินถอยหลัง เออ เออ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ถึงแค่3 เมตรเองใช่ไหม เออ ชีด เฮ้ย อีชู ปัง เออไม่ ยังไงวะ ไปถึงไหมเนี่ย ชิบหาย เอ๊ะตาย ไอ้แล้ว โอ้ย อ้าว ตืดตืด ตืด ตืด เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหาย แต่ ชี เออไม่ถึงสักที เดี๋ยว อย่าพึ่ง เออ10 เมตรถึงไหมเนี่ย10 เมตร10 เมตรยังไม่ถึงเลย โย โอ้ยตาย เออ เป็นเกมที่หัวร้อนมากๆเดี๋ยว เอ๊ะได้ ติด เย้ย เข้าไปเข้าไป3 เมตรแล้ว3 เมตร เฮ้ยไม่เดี๋ยว ชิบหาย เยอะ เออ ความ กดไม้ คุกเข่า เอือ อ๋อ ไกลอีกแล้ว แล้วก็เอือ โอเค พอ หัวร้อนมากแล้ว ไม่เอาแล้ว ลองอีกสักตาหนึ่งนะ ไม่ลองไม่รู้นะ อีเชี่ย อีเยอะ เยอะ ไม่ถึงอะ รอแล้วก็ก้าวไป ก้าวไป ไม่ได้ อีกตาหนึ่ง จะจบแล้วเนี่ยไม่จบอีก เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บให้มัน แล้วก็ยก ไม่ได้เลย แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็จืด จืด 8เอง เดี๋ยวได้สเต็ปแล้ว เอาไม่ แล้วก็ยกขึ้น ยืด ยืด เอื้อ ความ เอาไม่ อ้าว ไม่ใช่ ผิดเฟล ยืดให้มันยกขึ้นแล้วก็ ก้าวไป แล้วก็ถึง แล้วก็ ไม่ โอเค พอแล้วตานี้จบแท้จบของแท้เลย นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่โหลดเกมกากๆมาเล่นนะ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย